สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ผมOppaJonนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นภาพวิดีโอจากกล้อง Action Camera ครับ GoPro สิบ ในโหมดของ Webcam ผมเองก็เพิ่งได้กล้องนี้มาเมื่อวานนะครับ เป็นผู้ใช้รายใหม่ของแบรนด์ GoPro นะครับ ก็ลองซื้อโมเดลนะครับ GoPro สิบ มาใช้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าเห็นราคาลงมาเยอะ เนื่องจากรุ่น สิบสอง นะครับ GoPro สิบสอง กำลังจะออกเปิดตัวในเดือนหน้าก็คือเดือนกันยายนครับ จริงๆแล้ว GoPro ออกรุ่นใหม่ทุกเดือนกันยายนของปีนะครับ คล้ายๆกับ iPhone เลย เอ่อ ก็ถ้าใช้ดีนะครับ ก็จะใช้รุ่นใหม่ล่าสุด ตอนนี้ลองเวอร์ชันสิบ นะครับ ซึ่งไม่ถือว่าเก่ามาก ก็รองรับการถ่ายภาพวิดีโอและภาพนิ่งระดับ สี่ เค ขึ้นไปนะครับ จริงๆก็คือรองรับสูงสุดได้ถึง ห้าจุดสาม เค แต่แค่ สี่ เค ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานของผมแล้วนะครับ อันนั้นคือถ่ายในโหมดธรรมดาเนาะ แต่ถ้าในโหมดของเว็บแคมเนี่ย ความละเอียดสูงสุดก็ <coughs> จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หรือ Full เอช ดี จะผมคิดว่านะครับ ในความรู้สึกของผมก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับโหมด เอ่อ โหมดเว็บแคมของ GoPro ก็ถือว่าชัดใช้ได้นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าไง <laughs> จริงๆเว็บแคมตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ สี่ เค ก็มีนะครับ แต่ GoPro เนี่ยพอเชื่อมต่อเป็นเว็บแคมก็กลายเป็นสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ ก่อนที่จะใช้โหมดเว็บแคมนะครับ ท่านผู้ชมหรือผู้ใช้งานก็ต้องติดตั้งแอปที่ชื่อว่า GoPro Webcam ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านก่อน พอติดตั้งเสร็จแล้วก็เชื่อมต่อกล้องกับพอร์ต ยู เอส บี ได้เลยนะครับ ซึ่งในแอปเนี้ยก็จะมีปุ่มนะครับ หลังจากเราติดตั้งและเชื่อมต่อกล้องเนาะ เราก็คลิกไปที่เมนูที่ชื่อว่า Show Preview เราก็จะเห็นการทำงานของกล้องเรานะครับ แล้วก็ในโหมดของ Digital Lens เนี่ย Digital Lens ก็จะมี สาม โหมดนะครับ ในโหมด Webcam ก็คือ Wide Lens ก็คือแบบกว้าง Narrow Lens แล้วก็ Linear Lens ตอนนี้ผมปรับเป็น Linear นะครับ ถ้าปรับเป็น Wide Lens นะครับ ก็จะมองเห็นกว้างขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ผมเป็นคนเป็นคนขี้อายนะครับ ไม่อยากให้เห็นอะไรเยอะมาก <laughs> เห็นก็เห็นเท่านี้พอนะครับ ในส่วนของ Narrow Lens ก็จะเห็นแคบไปอีกนะครับ ก็คือสามระดับนะครับ แสงนะครับ ผมก็มีการใช้แสงช่วยนิดหน่อยนะครับ เป็นแสงวงรีนะครับ เป็นเล็กๆนะครับ เป็น ยู เอส บี ปรับแสงเป็นในโหมดของ Warm Light นะครับ คล้ายๆหลอดฮาโลเจนเนาะ ถ้าเป็นแสงสีขาวหน่อยก็จะ คล้ายๆหลอด แอล อี ดี หรือซีนอนก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนื่องจากตอนนี้ก็ห้องผมก็ค่อนข้างมืดนะครับ ก็ใช้แสงแค่จากหลอดนีออน เลยต้องใช้แสงช่วยนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็ปรับมาหมด เนี่ยครับ หมดคล้ายๆซีนอน กลับมาที่ warm light ชอบแสง warm light มากกว่านะครับ เป็นความชอบส่วนตัว ขณะนี้ก็ใกล้เจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ หกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ครับ การทดลองใช้เว็บแคม ของ GoPro ในส่วนของเว็บแคมเนี่ยก็จะได้ส่วนของวิดีโออย่างเดียวนะครับ เสียงจะ ไม่มีมาให้นะครับ ไมค์นี่ผมใช้ไมค์ของเว็บแคม ตัวที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือต่อสองเว็บแคมนะครับ แต่ในส่วนภาพวิดีโอก็คือใช้ของ GoPro แต่เสียงใช้จากเว็บแคมอีกตัวหนึ่ง ไม่ได้ผ่าน Audio Interface อะไรเลยนะครับ เป็นการแบบว่าเช็ค เช็คการทำงานของกล้องเอ๊ะของไมโครโฟนของเว็บแคม ของตัวผมเองด้วยนะครับ ว่าอัดแบบนี้ระยะไกลๆประมาณสองฟุตสามฟุตเนี่ย ตัวไมโครโฟนจะรับเสียง ได้ชัดไหม นะครับ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ สำหรับผมนะครับ โหมดเว็บแคมของกล้อง GoPro ไปผมก็จะไปลอง ใช้ฟีเจอร์ที่เหลือนะครับ จะออกไปถ่ายวิดีโอจากภายนอกนะครับ นอกสถานที่ ถ้าผมได้เทคนิค หรือใช้จนคล่องแล้วเนี่ยจนเก่งแล้วเนี่ย ก็ จะมาแชร์ ประสบการณ์แล้วก็ เทคนิคต่างๆกับท่านผู้ชม อีกทีนะครับ ใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับผม